เอาตอนนี้เรามาถึงที่บ่อดิน ของทีมงานในห้อยครับผม มักทีครับผม โอ้ นี่ครับ พอใช้อยู่พอใช้อยู่นะ ราคารถก็ สองแสนกว่าๆครับ เอาไปต่อยอดได้ครับผมแบบนี้ รถขุดคันนี้ทีมงานในห้อยก็เพิ่งจัดมาใหม่ครับผม อ่ะ รถดำ เจ้าน้องน้ำฟ้าครับผม <laughs> โอ้ มาลงงานวันแรกครับ เดี๋ยวมาดูว่า แรงได้หรือเปล่า เอามาประจำทีมงานแล้วครับผม เออเจอเพื่อนเลยครับผมนี่ นี่แหละครับรถไม่มีงวด แต่ก็จวดได้ครับ ยังอยู่กับจันทิกคนเดิมครับผม โอ้โห เอา เอาโอเคครับผม